กาแฟอยู่ที่ 15.8 กรัมนะครับ ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เฮียจะมาแชร์เทคนิคเป็นสูตรขายดีของที่ร้านเฮีย โดยที่คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะครับเพราะเฮียทำร้านเสร็จใหม่ เดี๋ยวเฮียจะมาคำนวณต้นทุนให้นะครับ ว่าทำร้าน1ร้านน่ะต้องใช้ทุนเท่าไหร่ เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์ ว่าต้องขายกาแฟกี่แก้วอ่ะถึงจะสามารถทำร้านได้ ไปเดี๋ยววันนี้ไปดูกันสำหรับวันนี้หม้อ Moka pot ที่เราเลือกใช้จะเป็นขนาด 3 cup นะครับผม เป็นงานของเบเนตินะครับ โดยวันนี้กาแฟที่เราเลือกใช้จะเป็นโรบัสต้าจากระนอง เบนกับอาราบิก้าจากเชียงรายนะครับคั่วในระดับกลางค่อนเข้มเป็นสูตรของที่ร้านเฮียเอง อันนี้เป็นกาแฟที่คั่วใหม่เลยนะเดี๋ยวดู crema จะสวยหรือเปล่า อันนี้เฮียขออธิบายละเอียดหน่อยนะในขั้นตอนการชั่งกาแฟนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ด้วย วันนี้เบอร์บดที่เฮียเลือกใช้เป็นเบอร์2นะครับผมสำหรับเครื่องบดตัวนี้เป็นเครื่องบดงานไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ยี่ห้ออื่นนะแต่ละยี่ห้อก็จะเบอร์บดไม่เท่ากันนะ อันนี้ต้องปรับให้เหมาะกับของตัวเองนะครับ แค่บดกาแฟใหม่ๆกลิ่นหอมกาแฟก็ฟุ้งออกมามากเลยนะครับผม อันนี้เรามาชั่งกาแฟก่อนนะครับว่าใช้กี่กรัม ใส่ได้เลยจ้า จากนั้นก็กดกาแฟนิดหน่อย โอเคมาดูกันนะครับว่าได้กาแฟเท่าไหร่ ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 15.8 กรัมนะครับ ก็คือราคากาแฟเฮียอ้างจากกาแฟที่ร้านเฮียเลยนะครับ320 บาทต่อ1กิโลเท่ากับ 1,000 กรัม อาจจะมีค่าส่งหรือค่าน้ำมันที่เราขับไปซื้อด้วยนะอันนี้เราบวกไปเลยเป็นโลละ380เลยนะครับ โดยปริมาณกาแฟอยู่ที่ 15.8 กรัม ก็จะเท่ากับ 15.8 คูณ 380 หารด้วย 1,000 นะครับ จะได้เท่ากับ 6.0004 นะครับ เป็น 6 บาทนะ ค่ากาแฟ ใส่น้ำที่ใต้วาล์วพอดีนะครับผม จะได้ปริมาณน้ำที่ 150 ml นะครับ สำหรับสูตรของที่ร้านเฮียใส่แผ่นกรองกาแฟทุกครั้งนะครับ เพราะสูตรของเฮียบดกาแฟละเอียด ดังนั้นแล้วต้องใส่แผ่นกรองกาแฟ จะได้ไม่มีเนื้อกาแฟปนขึ้นมานะครับผม สำหรับเตารุ่นนี้จะให้ความร้อนแรงมากนะครับผมมีแค่ใช้เบอร์ 4 นะครับในตอนเริ่มต้น โดยที่เตาของเพื่อนๆอาจจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องเรียนรู้นะว่าความร้อนของเตาของตัวเองนิ่งหรือเปล่า ให้ความร้อนระดับไหน และปรับการใช้ความร้อนให้ถูกนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมของกาแฟเริ่มออกมาแล้วนะครับผม กลิ่นโชยมาเลย นะกาแฟออกมาแล้ว สังเกตสีของครีมมากนะครับ นุ่มเหลืองทองเลย ปัจจัยหมู่ว่าถ้าเราบดกาแฟได้ดี กาแฟใหม่ หม้อไม่รั่ว แค่นี้ครีมมาก็ออกมาสวยสีทองแล้วนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งละมุนมาก สูตรที่เราทำวันนี้จะใช้ครีมเหลวของอโรมานะครับ อยู่ที่ 40 ml คำนวณต้นทุนครีมเหลวกันนะครับ อันนี้ขวดละ 100 บาทนะครับผม รวมค่าไปซื้อ 100 บาทคือ 1,000 มิลลิลิตร เราใช้ 40 ml ก็ได้เท่ากับ 40 คูณ 100 หารด้วย 1,000 นะครับ ก็เท่ากับ 4 บาท นมสด 20 ml นมสดคือนมวัวนะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกซื้อเลย นมสดนะครับผม เป็นแกลลอน แกลลอนละ 96 บาท ก็คือ 96 บาท คือ 2,000 มิลลิลิตรนะครับผม ก็เมื่อกี้เราใช้ทั้งหมด 20 มิลลิลิตร ก็เท่ากับ 0.96 บาทนะครับ หรือว่า 1 บาท คราวนี้เรามาชั่งน้ำหนักนมข้นนะครับ สูตรนี้จะใช้นมข้น 30 ml ว่านมข้นที่เฮียใช้จะเป็นแบบถุงนะครับผม จะเป็นถุง 2 กิโล จะได้ราคาถูกกว่านะ ถ้าเราซื้อเป็นกิโล 30 ml คือ 28 กรัมนะครับ โดยประมาณ นมข้น 30 ml นมข้นก็คือราคา 105 บาท
30 คูณ 1.5 เท่ากับ 315
เท่ากับ 1.5 บาทนะครับผม ตอนนี้เรามารวมค่าวัตถุดิบในขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่
ตั้งโปรแกรม 6 บวก 4 บวก 1 บวก 1.5
เท่ากับ 12.5 นะครับผม 12.5 บาท สำหรับสูตรนี้น้ำกาแฟที่เราใช้จะเป็น 120 ml นะครับผม เป็นสูตรเอสเปรสโซ่เข้มข้นนะครับผมสูตรนี้ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมก็คือแก้วฝา อันนี้เป็นแก้วเพชรนะครับ อย่างดีปาก 98 นะ อันนี้ฝายกดื่ม ถุงหลอดกระดาษนะครับผม อันนี้เป็นของอย่างดีเลย แก้วบวกฝาก็ตกอยู่ที่ 2 บาทนะครับ เราบวกค่าถุงค่าหลอดค่าน้ำแข็งเป็น 1 บาท ชุดนี้จะเป็น 3 บาทนะครับผม แล้วก็บวกค่าไฟนะ เพื่อนๆบางคนใช้เป็นแก๊สกระป๋องก็บวกค่าแก๊สกระป๋องไปด้วยเลย 1 บาท แล้วก็บวกค่าที่นะ อันนี้เพื่อนๆต้องบวกกันเองนะครับผม อย่างที่เฮียเคยขายที่ตลาดอ่ะ ค่าที่ก็อยู่ที่วันละ100 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเฮียขายประมาณวันละ100กว่าแก้ว ก็ตกค่าที่แก้วละ1 บาทนะ รวมยอดนะครับสำหรับต้นทุนแก้วนี้
ตั้งโปรแกรม 12.5 บวก 3.5 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 18
เท่ากับ 18 บาทนะครับผมวิธีการคำนวณต้นทุนเราต้องบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆ หรือว่าน้ำมันเวลาที่เราไปซื้อของด้วยนะครับ โดยแต่ละพื้นที่ค่าใช้จ่ายก็ไม่เท่ากัน โดยคลิปที่แล้วมีเพื่อนๆมาช่วยเพิ่มเติมออกความคิดเห็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนที่เฮียบวกผิดพลาดก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวเฮียจะปรับปรุงแล้วก็ทำคลิปใหม่ๆให้ดีขึ้นนะครับ โดยต้นทุนตอนนี้อยู่ที่ 18 บาทใช่ปะอย่างนั้นแล้วเราบวกค่าอื่นๆอีก 2 บาท ก็คือต้นทุนแก้วนี้อยู่ที่ 20 บาทนะครับโดยที่ราคาที่เฮียขายที่ตลาดอยู่ที่ 35 บาท ดังนั้นแล้วเราได้กำไรแก้วละ 15 บาทนะครับผม เพื่อนๆสังเกตการใส่น้ำแข็งกันนะครับเฮียจะผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็งที่หลัง โดยที่อุปกรณ์ทุกอย่างจะเป็นอุปกรณ์ที่แช่เย็นจัดนะครับ ออกมาจากตู้เย็น จะช่วยลดอุณหภูมิของกาแฟได้มากเลยนะครับ จากนั้นแล้วเฮียจะใส่น้ำแข็งลงไปทีเดียวเลยนะ เพื่อหยุดความร้อนของกาแฟ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเฮียคิดว่าวิธีเนี้ยทำให้น้ำแข็งมันละลายน้อยที่สุดนะครับและทำให้เสียรสชาติของกาแฟได้น้อยที่สุด ใส่โลโก้เพื่อเพิ่มมูลค่าของกาแฟแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมครับเอสเปรสโซ่ร้าน Number 36 พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมกันนะ มีความเข้มลึกหอมในสัมผัสแรกของกาแฟนะครับกินกาแฟของไทยอาจจะมีเสน่ห์คือเวลากินแล้วมันจะไปฟุ้งในลำคอแล้วก็ทิ้งความเป็นคาราเมลหรือว่า dark chocolate ที่ไปปลายตรงโคนคอนะครับผมทำให้มันมีเสน่ห์เฉพาะตัวของกาแฟของไทยมากเลย โดยจุดเด่นก็คือโรบัสต้าจากระนองมีความนุ่มแล้วก็เข้ม character ของกาแฟก็เหมือนคนใต้ที่ดุจริงใจตบท้ายด้วยความหอมละมุนอ่อนโยนลักษณะของคนเหนือนะครับผมที่เป็นอาราบิก้าจากเชียงรายที่เรา blend เข้าไปนะอันนี้คือ character กาแฟที่เราออกแบบมานะครับ สุดท้ายแล้วก็ตามด้วยความสดชื่นของนมและความมันความจุยซี่ของครีมนะครับที่เราใส่เข้าไปความละมุนของนมข้นโดยที่ทิ้งความหวานและรู้สึกถึงความสดชื่นนะครับโดยให้เรามีแรงออกไปสู้งานกันต่อนะครับผมอันนี้คือ character กาแฟที่เราออกแบบมานะ จริงๆแล้วเห็นว่าแก้ว 16 ออนซ์เนี่ยเป็นแก้วที่ชงกาแฟออกมาได้อร่อยมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันใช้ปริมาณน้ำแข็งที่น้อยทำให้รสชาติกาแฟมันออกมาเต็มมากเลยแต่จริงๆแล้วสูตรของร้านเฮียใช้ 20 ออนซ์นะเดี๋ยวเฮียจะมาอธิบายว่าทำไมอย่างละเอียดในฐานะคนที่ขายกาแฟแล้วใกล้ชิดกับคนมากเลยเพราะว่าเฮียขายที่ตลาดเราจะเข้าใจความรู้สึกของคนได้มากกว่านะครับผมเดี๋ยวอธิบายในคลิปหน้านะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับกาแฟแล้วก็การสร้างอาชีพสำหรับคนที่รักการชงกาแฟหรือชอบทำเมนูน้ำต่างๆนะครับโดยต่อไปเราจะมาคำนวณนะครับว่าการสร้างร้านกาแฟ1ร้านต้องใช้งบกี่บาทอันนี้เฮียสร้างจากที่บ้านเฮียนะครับสร้างจากโรงรถที่บ้านของเฮียไปดูกัน อันนี้เป็นโรงรถที่บ้านของเฮียนะครับผม เฮียเอา1ห้องมาเป็นร้านกาแฟนะ โดยสิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่ก็คือก่อผนังขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็จ้างช่างปีเนียมมาติดเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วร้านกาแฟของเรา ไปดูในร้านกัน คราวนี้เราก็มาคำนวณต้นทุนกันนะครับ โดยที่อิฐมวลเบาทั้งหมดในการก่อโรงรถเนี่ยอยู่ที่ 90 ก้อนนะครับผม ราคาตอนนี้นะครับก้อนละ 22 บาท เป็นเงินทั้งหมด 1,980 บาทนะครับผม ต่อไปก็คือปูนก่ออิฐมวลเบา 1 ลูก ราคา 160 บาท ปูนฉาบอิฐมวลเบา 2 ลูกนะครับผม ราคาลูกละ 100 นะครับ เป็นเงิน 200 ปูนนกแดง 2 ลูก เหล็กเส้นนะครับ 6 มิล 5 เส้นนะครับผม เส้นละ 45 บาท เท่ากับ 225 ทรายหยาบ 2 ถุง เท่ากับ 60 บาทนะครับผม แล้วก็ทรายละเอียด 10 ถุง ถุงละ 40 บาท เป็นเงิน 400 นะครับผม รวมยอดชุดโครงสร้างก่อนนะครับ เป็นเงินเท่ากับ
0 เท่ากับ 3 2 8 5
3,285 นะครับ อันนี้คือค่าโครงสร้างของเรา ต่อไปก็คือค่าเหล็ก ค่าไม้ ค่าสีในการทำโต๊ะนะครับผม แล้วก็ทำตู้ด้านหลังนะ อันนี้เป็นโต๊ะกาแฟของเฮียนะครับผม ด้านบนจะเป็นไม้สักนะครับผม อันนี้ก็ชั้นโชว์ของเกี่ยวกับกาแฟนะครับ ด้านหลังก็เป็นตู้วางอุปกรณ์นะครับ ใช้เหล็กทั้งหมด 15 เส้นนะครับผม เส้นละ 180 บาท เท่ากับ 2,700 นะครับผม ค่าเหล็ก ค่าสีนะครับผม สีรองพื้นบวกสีทาเหล็ก สีทาปูนนะครับผม เท่ากับ 2,500 รวมแล้วนะ ค่าไม้สักนะครับ 10 แผ่น แผ่นละ 180 นะ 10 แผ่น เท่ากับ 1,800 บวกด้วยค่าแผ่นเรียบที่เอามาปูชั้นนะครับผม 120 4 แผ่นนะ เท่ากับ 1,280 นะครับผม เชื่อมอุปกรณ์น็อตต่างๆนะ ตีไปสัก 2,000 นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ชุดนี้มารวมยอดกันนะ เท่ากับ 12,280 นะครับผมสำหรับชุดนี้ชุดโต๊ะแล้วก็ตู้แล้วก็ไม้นะครับ ต่อไปก็คือค่าช่าง 15 วันนะครับผม เท่ากับวันละ 800 นะ เท่ากับ 12,000 นะครับผม คือค่าช่าง ต่อไปก็คือค่าปีเนียมนะครับ ติดรอบเลย ค่าปีเนียมที่ใช้นะครับ เป็นเหล็กหนา 1.2 มิล กระจกหนา 6 มิลนะครับผม เท่ากับ 34,000 นะครับ เป็นค่าแอร์ของมิซูนะครับผม บวกด้วยค่าแอร์นะครับ 24,000 ค่าซิงค์ล้างจาน บวกระบบท่อต่างๆ รวมค่าก๊อกด้วยอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับผม ซิงค์ล้างจาน อันนี้ซื้อจากโฮมโปรนะครับ อ่ะ คราวนี้เราบวกยอดกัน คือ 88,565 นะครับผมสำหรับการลงทุนรอบนี้ โดยที่อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นตู้เย็นโคมไฟหรืออะไรตกแต่งเล็กน้อยๆเราก็ใช้จากของเก่าที่มีได้นะ อันนี้เฮียก็ไปขโมยแม่มาบางอย่าง พวกชั้นวางของอะไรเงี้ยเราก็ขโมยจากที่บ้านมาได้ นี่เราก็บวกเพิ่มเองนะ แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับ ว่าอยากมีอะไรบ้าง อยากได้อะไรเพิ่มบ้างนะ โดยแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แต่อันนี้เฮียคิดให้จากที่เฮียเสียเงินไปครั้งนี้นะครับผม โดยต่อไปเราก็มาคำนวณนะครับ ว่าเฮียขายกาแฟไปกี่แก้ว ถึงเก็บเงินทำร้านนี้ได้นะ จากสูตรข้างต้นที่เราทำไปอ่ะก็คือได้กำไรแก้วละ15 บาทนะครับผมยอดของที่เราตั้งไว้ก็คือ 88,565 นะ หารด้วย 15 โอ้เฮียต้องขายกาแฟทั้งหมด 5,904 แก้วนะครับถึงทำร้านนี้ได้ ฟังตรงนี้เหมือนเยอะนะครับ 5,900 กว่าแก้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่เยอะหรอกเฮียมีวิธีให้ดูโดยที่เราคิดก่อนว่า 1 เดือนน่ะเราต้องขายกี่แก้ว โดยที่คิด 1 เดือนนะครับผมเอา 30 ไปหาร เราจะได้เท่ากับต่อ 1 วันเราต้องขาย 196.8 หรือว่า 197 แก้วนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนทุกวันนี้ขายวันหนึ่งไม่กี่แก้วเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราขยันล่ะเราตื่นมาขายช่วงเช้าตี 5ถึง9 โมง แล้วก็ไปนอนแป๊บหนึ่งมาขายช่วงเย็นแบบเฮีย4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มอ่ะเริ่มเป็นไปได้แล้วใช่ไหมครับเริ่มใกล้เคียงแล้วใช่ไหมถ้าเราขยันนะ ถ้าเราไม่ขยันก็นอนอยู่บ้านไปอันนี้ก็แล้วแต่คนนะหาร2ไป เท่ากับ 98.4 นะครับผมตีไปซะว่า 99 แสดงว่า 1 ช่วงเวลาเราต้องขายทั้งหมด 99 แก้ว อ่ะฟังดูเหมือนเยอะอีกใช่ไหมครับ 99 แก้ว ดังนั้นน่ะ ถ้าเราเพิ่มระยะเวลาล่ะเป็น 2 เดือนล่ะเราตั้งใจเก็บเงินสัก 2 เดือน 99 แก้วก็จะกลายเป็น 45 แก้วนะช่วงเวลาเช้า 45 ช่วงเวลาเย็น 45 คราวนี้เป็นไงบ้างครับแต่ดูไม่ยากนะใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าเยอะอีกเฮียมีวิธีคิดอีก สังเกตในคลิปของเฮียนะครับเฮียไม่ได้ขายกาแฟแค่อย่างเดียวถ้าเราขายกาแฟแค่อย่างเดียวอ่ะมองดู 45 แก้วอ่ะมันเหมือนเยอะนะดังนั้นแล้วอ่ะสังเกตป่ะเฮียมีใครถักขายทั้งน้ำผลไม้น้ำส้มนมปั่นโกโก้นมหมีชาไข่มุกต่างๆมีเมนูหลากหลายให้ลูกค้าเลือกอ่ะให้เราสามารถขายได้ทุกช่วงเวลานะตอนเช้าคนอาจจะกินกาแฟไปแล้วอ่ะกลางวันแวะมากินนมปั่นหน่อยแวะมากินน้ำส้มหน่อยน้ำผลไม้บลูเบอร์รี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายได้ในช่วงเวลาก็ขายไปเรื่อยทั้งวันทั้งวันทั้งวันของเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้จำกัดตัวเองแค่ว่าเฮ้ยเราต้องชงกาแฟอย่างเดียวคือเราต้องเข้าใจกลุ่มลูกค้าด้วยนะอย่างเช่นของเฮียกลุ่มลูกค้าเป็นลูกค้าโรงงานใช่ปะเขาก็กินกาแฟแค่ช่วงเช้าก่อนไปทำงานกินกาแฟช่วงนี้ขายดีปึ๊บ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 ช่วงเย็นก่อนไปเข้ากะอ่ะกินกาแฟตึ๊บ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 แล้วช่วงกลางวันล่ะ period ที่ว่างล่ะเราก็ต้องหาฝีมือเพิ่มเรียนรู้เพิ่มนะครับผมอ่าน้ำส้มด้วยนมหมีปั่นหน่อยชาปั่นหน่อยผลไม้ปั่นหน่อยอ่ะคราวนี้เราก็ได้แล้วดังนั้นแล้วพอเราปรับวิธีคิดเป็นแบบนี้45 แก้วหรือว่า100 แก้วต่อวันเนี่ยอ่ะมันแลไม่ยากนะใช่ไหมครับผมให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับให้ดูขนาดเฮียตัวดำๆก็ยังทำได้เลยถ้าเราตั้งใจนะมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกครับผมเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ้างนะครับหรือว่าเพื่อนคนไหนที่รักในการชงกาแฟหรือว่าอยากได้เทคนิคเกี่ยวกับเมนูน้ำต่างๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ สามารถกดติดตามได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับหรือว่าเพื่อนสนใจสั่งเมล็ดกาแฟ อุปกรณ์กาแฟต่างๆอุปกรณ์ร้านน้ำต่างๆบรรจุภัณฑ์น่ะ ก็แวะเข้าไปสั่งที่เพจเฮียได้หรือว่าในร้านใน Shopee เฮียนะครับเดี๋ยวเฮียขึ้นลิงก์ไว้ให้วันนี้เฮียขอตัวไปขายของก่อนนะครับขอบคุณมากครับ